การแถลงข่าวสรุปภาวะเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส 1 ของปี 2561 กันบ้างค่ะ โดยวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ได้มีการแถลงข่าวตัวเลขภาวะเศรษฐกิจนะคะในพื้นที่ภาคใต้ช่วงไตรมาส 1 ที่ผ่านมาค่ะ โดยพบว่าตัวเลขหลายตัวนะคะของธุรกิจหรือว่าการเงินในพื้นที่ภาคใต้ค่ะมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องขณะเดียวกันค่ะอานิสงส์ที่ได้ก็มาจากเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าประเด็นที่ยังคงน่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของราคาผลผลิตทางการเกษตรที่ยังคงตกต่ำทำให้กำลังซื้อของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ยังไม่กระเตื้องเท่าที่ควรค่ะ โดยบอกว่าภาวะเศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาสที่ 1 ของปีนี้นะคะขยายตัวจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนและไตรมาสก่อนโดยการท่องเที่ยวขยายตัวดีต่อเนื่องและขยายตัวในทุกพื้นที่ค่ะขณะเดียวกันการลงทุนในภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐเร่งตัวจากไตรมาสก่อนนอกจากนี้อุปสงค์ต่างประเทศยังขยายตัวดีสะท้อนจากปริมาณการส่งออกสินค้าที่สำคัญเพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะมาตรการที่มีการจำกัดการส่งออกอย่างยางยางแท่งยางแผ่นรมควันก็ส่งผลให้การผลิตในภาคอุตสาหกรรมขยายตัวแบบชะลอตัวลงค่ะขณะที่การอุปโภคบริโภคในภาคเอกชนก็ขยายตัวใกล้เคียงกับไตรมาสก่อนโดยยังคงได้รับแรงกดดันจากรายได้เกษตรกรที่หดตัวและภาระหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ในระดับสูงขณะที่ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจนะคะอัตราเงินเฟ้อก็ชะลอลงจากไตรมาสก่อนตามราคาพลังงานแล้วก็อาหารสดขณะที่อัตราการว่างงานเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อน โดยจำนวนนักท่องเที่ยวนะคะชาวต่างชาติที่เพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 19.0 พบว่าขยายตัวต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยสนับสนุนในเทศกาลตรุษจีนและผลจากฐานของนักท่องเที่ยวจีนในช่วงไตรมาสเดียวกันของปีก่อนที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญโดยการท่องเที่ยวขยายตัวในทุกพื้นที่ฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยก็ขยายตัวตามการเพิ่มขึ้นของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นจากประเทศจีนและก็รัสเซียรวมไปถึงยุโรปเป็นสำคัญขณะที่ฝั่งภาคใต้ชายแดนค่ะก็ขยายตัวจากนักท่องเที่ยวของมาเลเซียประกอบกับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาทางด่านพรมแดน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มมากขึ้น ส่วนเรื่องของมูลค่าการส่งออกก็ขยายตัวจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 8.8 และหากไม่รวมหมวดอากาศยานเรือแท่และรถไฟการส่งออกจะหดตัวลงร้อยละ 1.9 จากปัจจัยด้านราคาเป็นสำคัญขณะที่อุปสงค์ต่างประเทศก็ยังคงขยายตัวสอดคล้องกับการผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่ขยายตัวร้อยละ 8.1 อย่างเช่นการผลิตน้ำมันปาล์มดิบขยายตัวสูงตามปริมาณวัตถุดิบการผลิตไม้ยางพาราแปรรูปและผลิตภัณฑ์ขยายตัวตามความต้องการต่อเนื่องจากตลาดจีนมาเลเซียและตะวันออกกลางขณะเดียวกันค่ะบ้านเราอย่างเช่นการผลิตถุงมือยางซึ่งมีโรงงานอยู่เยอะๆเนี่ยนะคะก็ขยายตัวตามความต้องการจากตลาดสหภาพยุโรปและญี่ปุ่น ขณะที่อุตสาหกรรมอาหารทะเลการผลิตอาหารทะเลกระป๋องขยายตัวหลังจากที่หดตัวติดต่อกันมาหลายไตรมาสตามกำลังซื้อที่ดีขึ้นของตลาดหลักก็คือตะวันออกกลางค่ะขณะเดียวกันการผลิตอาหารทะเลแช่แข็งแช่เย็นและแปรรูปก็ขยายตัวได้ในสินค้าประเภทกุ้งและปลาส่วนเรื่องของการผลิตยางพาราแปรรูปเพื่อส่งออกค่ะหดตัวจากปัจจัยชั่วคราวเรื่องการจำกัดมาตรการการส่งออกยางแห้งในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปีนี้แต่ว่าอย่างไรก็ดีค่ะน้ำยางข้นและยางแปรรูปซึ่งไม่ถูกจำกัดการส่งออกยังขยายตัวได้ดีซึ่งหากเปรียบเทียบกับไตรมาสก่อนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมยังพบว่าขยายตัวแต่อยู่ในลักษณะของอัตราการชะลอลงค่ะ ส่วนผลผลิตทางการเกษตรบ้านเราค่ะอย่างเช่นยางพาราปาล์มน้ำมันและกุ้งขาวยังคงได้รับผลกระทบจากราคาผลผลิตที่ยังคงตกต่ำซึ่งสวนทางกับปริมาณที่สามารถผลิตได้เพิ่มสูงขึ้นค่ะทำให้กำลังซื้อจากภาคเกษตรกรเนี่ยลดต่ำลงเหมือนเดิมค่ะในขณะเดียวกันเรื่องของการลงทุนในภาคเอกชนนะคะก็พบว่าขยายตัวจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนค่ะโดยเฉพาะการพบว่ามีปริมาณการสั่งซื้อปูนซีเมนต์ที่ขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ 6.8 ขณะเดียวกันการลงทุนในภาคการผลิตก็เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรมไม้ยางพาราแปรรูปและผลิตภัณฑ์ต่างๆก็สะท้อนให้เห็นถึงการขยายตัวของมูลค่าการนำเข้าและมูลค่าการจำหน่ายสินค้าโดยเฉพาะในหมวดเครื่องจักรและอุปกรณ์ค่ะซึ่งอย่างไรก็ตามพื้นที่ที่ได้รับอนุญาตในการก่อสร้างทั้งในและนอกเขตเทศบาลยังคงหดตัวนะคะหากเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีก่อนส่วนการใช้จ่ายในภาครัฐค่ะก็เร่งมีการขยายตัวโดยเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเร่งตัวทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายเรื่องของการลงทุนรายจ่ายประจำนี่เพิ่มขึ้น 11.2 นะคะตามการเบิกจ่ายหมวดเงินอุดหนุนทั่วไปของมหาวิทยาลัยที่ออกนอกระบบเป็นสำคัญขณะเดียวกันรายจ่ายลงทุนก็เพิ่มขึ้นประมาณ 13.5 ตามการเบิกจ่ายในหมวดที่ดินและสิ่งก่อสร้างจากงบกลางงบกลุ่มจังหวัดจากสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมชลประทานค่ะรวมทั้งการเบิกจ่ายในหมวดครุภัณฑ์ของกลุ่มจังหวัดและสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยส่วนเรื่องของอัตราเงินเฟ้อค่ะบอกว่าอยู่ที่อัตราร้อยละ 0.42 ชะลอลงนะคุณผู้ชมจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลจากการชะลอตัวของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงขายปลีกและก็ราคาก๊าซหุงต้มรวมถึงอาหารสดที่หดตัวมากขึ้นตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดค่ะขณะเดียวกันค่ะเรื่องของเงินฝากทั้งระบบในธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 4.2 แต่ชะลอลงจากไตรมาสก่อนโดยชะลอลงทั้งเงินฝากประเภทออมทรัพย์และประจำส่วนเรื่องของด้านสินเชื่อคงค้างของธนาคารพาณิชย์ก็เพิ่มขึ้นร้อยละ 2.1 ชะลอลงจากไตรมาสก่อนเช่นเดียวกันตามการหดตัวของสินเชื่อธนาคารพาณิชย์เป็นสำคัญ ซึ่งทางด้านผู้อำนวยการของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ก็พูดถึงตัวเลขที่ค่อนข้างจะน่าวิตกกังวลค่ะบอกว่าจากการประเมินตัวเลขนะคะการก่อให้เกิดหนี้พบว่ามีกลุ่มช่วงอายุค่ะที่เป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y หรือว่ากลุ่มวัยรุ่นค่ะโดยเฉพาะกลุ่มที่เพิ่งมีงานทำพบว่าก่อหนี้นี่นะคะจากการซื้อจับจ่ายซื้อของเนี่ยเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็กลายเป็นสิ่งที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกังวลว่าหากไม่มีการบริหารจัดการการเงินในระยะยาวอาจจะเป็นผลกระทบเรื่องของการมีหนี้สินคงค้างและนำไปสู่เรื่องของปัญหาสภาวะเศรษฐกิจได้ค่ะเดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ค่ะ
เศรษฐกิจภาคใต้ไตรมาส 1 ในปี 2561 นี้นะคะ ก็ขยายตัวนะคะ เมื่อเทียบกับไตรมาสเดียวกันปีก่อน และเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านั้น มาจากปัจจัยอะไรบ้าง อันที่1เลย คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นค่ะนะคะ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนนะคะ ยุโรป รัสเซีย อันที่2เลยก็คือในเรื่องของการส่งออกนะคะ การส่งออกเนี่ยถ้าดูในเชิงของปริมาณแล้วเนี่ยมีการส่งออกเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าดูในเชิงมูลค่าแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก็จริง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามหักในส่วนของหมวดอากาศยานเรือแท่นออกแล้วเนี่ยมูลค่าส่วนนี้เนี่ยมันจะลดลง เป็นผลหลักๆมาจากในเรื่องของปัจจัยของราคาพืชผลเกษตร และในส่วนต่อไปที่ดีนะคะก็คือในเรื่องของการลงทุนนะคะที่เราจะเห็นแล้วว่าตัวเลขของการลงทุนเนี่ยเริ่มมาเป็นบวกแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของการลงทุนภาครัฐก็ดีขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการบริโภคเนี่ยทรงตัวนะคะคล้ายๆเท่าๆกันกับครั้งที่แล้ว ถ้าเรามาดูในเชิงของเสถียรภาพเศรษฐกิจนะคะก็จะดูว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็คือโตแบบชะลอลงนะคะจาก2เหตุผลก็คือในเรื่องของราคาน้ำมัน แล้วก็ราคาของพวกพืชผักผลไม้นะคะพอผลออกมาเยอะมากราคาก็ลดลง ในเรื่องของการว่างงานนะคะแล้วแต่เราจะเทียบถ้าเราเทียบเนี่ยกับไตรมาสเดียวกันในปีก่อนว่างงานเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราเทียบกับไตรมาสที่แล้วการว่างงานเนี่ยน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าเศรษฐกิจภาคใต้ในไตรมาส1นะคะขยายตัว แล้วถ้าเมื่อมองไปข้างหน้าในไตรมาส2นะคะเราก็ยังคิดว่ายังขยายตัวอยู่ด้วยปัจจัยหลักๆจากในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ตามหรือในเรื่องของอุปสงค์จากต่างประเทศซึ่งจะทำให้เราเนี่ยยังส่งออกได้นะคะ